พี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ว่าสิมาผู้เดียวจังได้มาเบิดวงเลยบัดทีนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
นางเอกสาว แก้ม
เดี๋ยว
เจอกันอีกแล้ว
ซื้อวางไหน
นางเอกสาว
นางเอกเขาสกาวเดือน
โอ้
ไอ้ยองนะ มีไอ้ปีเนี่ยนะ
ถูกแล้วคืนหวดบ้านแล้วคืนหวดโปเต้
ฮะ
เราอยากเมื่อบ้านแล้วนั่น
บอกเอามาเดี๋ยวสิไปส่งค่าน้ำมัน5,000
<laughs>
เขาเรียกว่าหลาน
เราบ่ได้ยินดอก ตอนนี้เราหูดับ
แล้วเป็นหูดับ
เราบ่ได้ยินเราอยากเมื่อบ้าน
ห้องน้ำก็มีไปไหนไปเยี่ยวไปยี่ไปเรียน ไม่ตำต่อเด้อเนาะ
เป็นหยังล่ะ
ไม่มันหลาย
โอ้
ต่อมันหลาย แห้งๆมีแต่ต่อน้อย
ห้องน้ำก็มีสองห้อง กำลังสร้างมาเฮ็ดห้องน้ำเพิ่มมาอยู่
เขาเจ้าเอาดออยู่ดอก เอาดอได้อยู่
เฮ็ดมื้อนี้บ่
แล้วไปเยี่ยวอีดีนะ นำไปปุ๊บเอากล้องถือนำไปเลย
เฮ็ดบาปแม่ข่อย โอ๊ย ไอ้เข็มแม่ <laughs> สิไปไสฮะนี่ เดี๋ยวผู้ลางคนผู้ใดเขาลืมไว้วันเถาะ เออเขาบ่เอิ้นขึ้นรถนำเตี่ย ฮะ ติ
เก็บของเอาเบิดแล้วนี่ครับ
ติ
หน้าห่างอยู่ไสครับนี่
เอาออดิชั่นจังหน่อยดู
ตะเวนสินนะครับ
เดี๋ยวกินออดิชั่นมาออดิชั่นเด้นี่
เก็บของเอาเบิดแล้วเด้
อลิสันเออ
ยังก่อน
เก็บของเอาเบิดแล้วครับ
ของมาเพิ่นเอามามาจัดมาเดี๋ยวให้
เขาบอกไปแปดควบแล้วมันยังอยู่หม่องเก่าอยู่แหมมันตื่นไป
ก็เป็นอันนี้มองอาบน้ำเพราะครับไม่ได้อาบน้ำซ้อมมือ
นี้ของอาบน้ำ
โอ้เป็นได้อยู่หน่อยเนาะ
มาเอามาดิ
ถือเอาของ เออปล่อยมันว่างหันมันก็ถือเองได้อยู่ปล่อยมัน
ของไปอีกเจ้
เข้าห้องส้วม
เออสอง โอ้ย
มันไปนอนในส้วม
อยู่ไปไหน
เดี๋ยวเด้
นี่แกเหมือนตื่นกันเดียวกันวิ่งไปเขาตื่นแล้ว
โอ้ยเว้าปานมึงกันเป็นตาเบิ่งหลายเถาะ เออ
ไอ้บ้าใหญ่แล้วไอ้ปล่อยผม โอ้ขอบคุณครับป้าดหม่องพักหม่องอยู่หม่องเต้าเนี่ย
เออนั่นล่ะ
ไปเรื่องที่อยู่กับ
พุ่นมึงเข้าไปนอนอยู่แก่พุ่นอายอยู่พี่
ก็พูดมาพี่ว่าเบิ่งพี่
แล้วมาของไอ้พวกก็ได้
มาเบิ่งของ
ขออย่าไปทายของเรา
มันที่บอกมาพวกเฮ้ยไปอยู่ห้องน้ำมันเลยดิ
ที่เออไปอยู่นั่นมันก็ได้
ห้องพวกนี้
เป็นตาอำบ่
ห้องผมนอนผมเป็นหยังห้องจานไม่นอนน่ะอาจจะเป็น
<laughs>
ใช่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว เปิดเลยแอร์บอกกลับเปิด
เนี่ย
เอา
ไอ้พวกกล้าเปิด
<laughs>
เปิดไฟสักวันเนี่ยเห็นบ่
เด้องูกัดมึงเด้ เออติ
เป็นอยู่บ่ โอ้แม่นหยังมันบ่ให้ทายของมันมันเสื่อนหอมปีไว้
<laughs> อีหยังอีหยังคือหอมปี
หอมนะหอมสีสะเกด หอมสีสะเกด
<laughs> มันไปตากไว้ในนั่นเตี่ย
ผมบ่หกเด้อมึงเห็นหอมไงติ หอมปี ดูหัน
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย ตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ของกู หอมปี นะ เบิดอายุยังน่ะน่ะเออตาดูไปกันมึงเนี่ย
คนติดตาม
เออ
1,200โอ้3 2เนี่ย
เออ
แก้มขนาดใส่เรื่องกินมันวะ
มันขนของมาเบิดแล้ว
มันมามันขนของมาเบิด
เล่นแล้วงานมือเล่นแล้วเดี๋ยวก็ต้องปั๊บ
เออ
โอเคโอเค
เออนั่น
โมเมนอันนี้มันเบิ่งอันนั้น
พ่อ
มันพากันซื้อหอมปีมาแบ่งกันกิน
บ่มันบ่คือบ้านคือเมี่ยงเขาน่ะพ่อ เออ คือจังเขาถิ่มไว้เขาบ่เอิ้นมันขึ้นรถจังซี่แหมเออ
เป็นเด็กกำพร้า
ยังว่า
เด็กกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
แม่น
แต่มันเลี้ยงลูกหน่อยดิ
<laughs> เออเออ
การสำรวจห้องตั้งนาน
อือฮะ สรุปว่ามึงจะอยู่ไสเกาะ
อายุสั้นสอง
ไปอยู่ดาดฟ้าเลย เออดาดฟ้าน่ะให้มึงผู้เดียว นั่น
ก็กลับไปนอนก็ได้เรื่องกันก่อน
เก็บเสียงดีเลย
เก็บเสียงดีไม่ยังเราได้เก็บเสียง
ที่เนี่ย
เอาได้เพิ่นละที่แต่ก็มันซื้อว่า
แล้วเสียงดัง
ไม่แก้มไม่แก้มหัวเสียงดัง
เอา จะเป็นคนหูผู้ดีมื้อนี้น่ะ
หัวสักงัก
การเก็บยังมาแล้วก็มานอนนี่เดี๋ยวนี้
อันผมบ่ได้นอนนี่พ่อผมมายังมื้อเช้า
บึงเขาเนี่ย
เราก็โพดเด็กน้อยไว้แล้วเราก็ไปนอนเฮือน
บ่ได้ปวดเปล่านอน
<laughs> เอาจิจักแล้ว
สิไปซักเอาไปในรถไปซัก
มันบ่มีกุญแจมันสิจูงไปแบบใดเกาะ
บ่
ไปซักผ้าไปนำกูบ่
บ่ได้เอาลงมาซักแล้วบ่ได้
โอ้ยมือจะซักไหนหรอก
บ่ได้บอกพะนะ จำเป็นหยังต้องบอกมึง
ไปยังไง แต่ยังมาแล้วบ่ได้มียางเอาติ
เอาเป็นหยังทางนั้น
ได้ยางเอา
แม่นหยังล่ะมี <laughs> แม่นหยังล่ะกิ๊กเอ้ย
ไปส่งติ
ไม่หยังอ่ะ
จักเบิ่ง
เอาเจ้าลากซาก
เอ้า <laughs> คือได้จูงรถ
แล้วมันสินเฮียนะกิ๊กเด้
อุ๊ย
อ สินที่เฮียเด้อน่ะนะ
<laughs>
โอ้ลากรถดึงรถ
โอ้ยจ้างลากรถ
ป
อือๆ
กันนะ
าดใครอยู่ลากรถไปอยู่ผู้ใหญ่
เอาแล้วดึงรถอีหลีเนี่ย
<laughs> สายแก๊ส
บ่สาย แก๊สมันนั่นลากไปสาย
เอา
<laughs> มันเหี่ยลงรถ
แล้วมีอะไรพี่น้องคลิปนี้นะครับขอบคุณครับนะครับกับเป็นใหญ่ด่วนนะครับเป็นที่เรียกว่า
นี่เป็นอย่างนั้นว่าให้พักอยู่นี่
ที่แรกว่าไอ้ตรงที่ว่าการน่ะมันประสานกันไปแล้วว่าบ่มีห้องน้ำห้องท่า ก็เลยว่าท่านบ่มีห้องน้ำก็มาพักที่นี่ก็ได้เพิ่นใช้เพิ่นได้สถานที่แล้ว
สบายเพิ่นก็บ่อยากรบกวน
บ่แม่นรบกวนดอกแต่ว่าให้มาพักนะเพราะว่าคันว่าบ่มีหม้องก็เลยว่ามาจอด
ว่าอยู่ได้อยู่ว่าติ
แม่นมาจอดที่นี่ก็พออยู่ได้อยู่มันจอดได้ฮอดอันสาวน้อยลำเพิ่นโซ่จอดได้ฮอด2วงพุ่นก็เลยว่า
โอ้ก็ได้สองวง
แม่น
กว้างขึ้นแล้วเนาะอันนี้ว่ามันเท่าใด5 6 7ไร่บ่7ไร่7ไร่
เฮ็ดไร ซ้ำหน้าอัน
ซ้ำหน้าเฮาน่ะซ้ำหน้าเรา
เออ
แต่พอดีเพิ่นประสานได้หม้องพักเนาะเพิ่นก็เลยย้ายเพราะว่าเพิ่นจะอยู่ว่า
กว้างขวาง
เอ้า แต่ว่าให้พ่อยุทธนอนนำมื้อนี้กับอันนี่ล่ะพระเอกแซมกับนางเอก
บ่ทันว่าบัดนี้
แก้ม
เขาโทรมาว่าพอเด้อออกมาเบิ่งบ่อยเด้อบัดนี้ว่า
แต่ว่าก็ต้องได้ไปอยู่ดี
เจ้าก็สิอาบน้ำอาบท่าสบายใจพุ่นละพอมา500กว่าโล
ครับ
เราเมีย
เนาะ
มันเมื่อย
ก่อน
เอามีเงิน
มันเมื่อย
เราหยุดเราขับรถแล้วเมีย
เอาไง
เอานั่นละเอาพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจุ่มพักกระเฮ็ดไว้ทาเขาตั้งแต่ปีกไก่นี่
โอ๊ย
เปื่อย
มันเป็นแนวใหม่แล้วติสมพอมันเป็นสีนี้แล้วแหมเบิ่ง
แม่นตัวเดี๋ยวนี้มัน ก็ผ่านมาจากมือแล้วนี่
ปีไก่ครับ
เอาเจ้าคือบ่ลงบัด
14 มื้อ
บ่แม่น14แล้วครับ
นี่แม่
ผมลงแล้วว่าแม่นติ
ต้องมีแล้วพี่น้อง
เกียเธอเลยอยู่เหลือน
สมพักเปื่อยเบิดแล้วมันจังบ่ได้หยำมีเลียลิ้นเนาะ
กินแบบบ่ต้องอันนี้เลยแหม
เอาอีอันไอ้อุ้มมันเฮ็ดไว้
บ่ต้อง <laughs>
ไอ้อุ้มไอ้ มันมาแต่บ้านอยู่จตุมันมามันก็เอาผักเอาหนีมามันคั่นสมผักไว้คั่นไว้ล่างไว้แต่ล่างอยู่ข้างตู้เย็นบ่มีผู้ใดเห็นทั้งก็เห็นเมื่อวานก็เลยเป็นผักดองปลาเข่งไปแล้วนะ
ลืมไปเลยติมัน โอ้
จะปีกไก่
ปลารองปลาเชง
แม่น
ขัดปลาเชงนี่แม่นนั่นตัว แม่นน้ำหมักตัวบ่เด้
น้ำมักกลายเป็นน้ำมัก มันโดนจะปีไก่โอ้ยมันก็เอาออกมาโอ้ย น้องเฮ็ดไว้ให้กินซั่นเอานั่นเดี๋ยวพ่อเก้าอี้
บ่ มันได้เท่าศอก
เนาะครับ เอา
ซื้อของมาตุนอย่างดี
เสื้อผ้าเอาไปไว้ไหนละมันไก่อยู่บน
อย่าไปเก็บไปเด้อนี่อันนี้สิไปซัก
เป็นคนต้อนรับกันดีนะ
สิได้นอนบ่มันสิพาข้อย โซแล้วก็หัวถ้าเบิ่งเป็นหยังเด้อ
เอาพระเอก ไอ้เข็ม
มันว่าแต่ข้อย
จ้าลอยบ้านเราอยู่ไกลจากเจ้าบ่
อาจารย์ลอย
เราอยู่เขมราฐ
เออ
อาจารย์
เนาะ
ที่เห็นมาหากัน
ลอยอยู่ ทางผ่านเมื่อบาทแล้วจ้ะ
เด้
เออเราต้องเที่ยวทางนี้ประจำติ
แม่นทางผ่านเมื่อบาทเรา
ทางพันเมื่อบ้านเรา
ถ้าเรามาจากถึงแล้วก็สิผ่าน
เออนั่นล่ะมึงอยู่แจนั่นล่ะอ้ายอยู่แจนี่ จักหลับจักนอนแหน่ มึงห้ามพากูหัวนะ เออ หมอนเหมือนก็บ่จักกันเอาลงมาเองเนาะ
หยุดเลย
ฮะ
หยุดนอน
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ